ที่นี่ต้องมีอะไรแน่ๆ ฉันรู้สึกได้
ไดโนเสาร์กินขนมปังด้วย ไหนท่าไดโนเสาร์กินขนมปังยังไงลูก ไหนไหนลองดิกินขนมปังในไดโนเสาร์
ตาลูกน้ำตาไว้หนูหนูมา
ไหนไดโนเสาร์กินยังไงครับ ไหนไดโนเสาร์ลองกินดิ กินท่าไดโนเสาร์ดิลูก ทำท่าไดโนเสาร์กินดิลูก ไหนไดโนเสาร์มากินขนมปังดิยังไง เดินมากินขนมปังดิ ลองเดินมากินขนมปังดิไดโนเสาร์ ไหนขนมปังอยู่ไหน เอาลองไปกินขนมปังดิลูก นี่ครับไดโนเสาร์ นี่ครับ กระโดดครับไดโนเสาร์
ปฏิกิริยากับเลือด
นี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นไดโนเสาร์ครับ เป็นไงครับไดโนเสาร์
บริเวณเนี้ย มีเลือดกระจายอยู่เต็มเลย
นั่นครับ นี่นะครับผม
ชิ้นหนึ่งก็อิ่ม
มาแล้วครับ ไดโนเสาร์มาแล้วครับ มาแล้วครับ สวัสดีครับ กล้องก่อนครับไดโนเสาร์
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
See you.
See you.
ส่งจุ๊บด้วย